สวัสดีครับ ตอนนี้มาแล้วครับแต่มานี้ใหม่ๆครับ มาแล้วครับ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ วันนี้อาบน้ำให้ข้าวใหม่แล้วข้าวใหม่อึเลอะตัวเองนะคะ ล้มใส่อึตัวเองนะคะ อาบน้ำให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สบายตัวเลย นี่เขามานอนเป่าแอร์ตรงนี้ อากาศร้อนมากๆเลยนะคะข้าวใหม่เขามานอนเป่าแอร์ตรงนี้นะคะ วันนี้ที่ขอนแก่นร้อนจริงๆ ร้อนมากๆเลย นั่งรับแอร์สบายใจเขาอะสุดหล่อของเราตอนนี้ใหม่ๆของเรานะคะ ลูกชายล่าของแม่นะคะ ดวงใจของเรา กินข้าวเก่ง กินข้าวเยอะ ทำข้าวให้ชามนี้กินหมดเลยนะคะ ทำอาหารเปียกคลุกอาหารเม็ดให้เขากินหมดเลย กินเก่งมากๆเลยนะคะ นั่งท่าสบาย นอนเป่าพัดลม <laughs> นอนเป่าแอร์ นอนเป่าแอร์สบายเลย เขารู้จักที่ที่จะมารับแอร์ด้วยนะ เขาเก่งมากๆเลยนะคะ รู้จักที่ตัวเองต้องมารับแอร์ตรงเนี้ย ว่าตรงเนี้ยมีแอร์มานั่งรับแอร์สบายเลยอะ สบายใจเขาเลยอะ <laughs> ให้เด็กๆนอนที่พื้นกันนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะเขาไม่อยากนอนตรงผ้าตรงอะไรกันหรอก เพราะอากาศมันร้อนนอนที่พื้นแล้วเย็นนะคะ พื้นเรากวาดแล้วถูแล้วมันก็เย็นน่ะนะคะ แล้วก็มีไอแอร์มา ก็ทำให้พื้นเย็นนอนสบายกันเลยนะคะ นี่แม่ทับทิมเนี่ยก็นอนสบายเลยนะคะ นอนที่พื้น ช่วงกลางวันเนี่ยเด็กๆช่วงบ่ายๆเนี่ยเด็กจะนอนกันหมดเลยนะคะ นี่ ตัวตึงของเรานะคะส้มซ่านอนเขานอนในกรงแต่ตรงนี้ได้รับแอร์ด้านหลังนะคะ แอร์ที่จากห้องครัวด้านนอกมาถึงเขานะคะ ก็เลยนอนสบายไม่ร้อนนะคะ เขาชอบ <laughs> เขาติด <laughs> ตรงนี้ <laughs> แล้วก็นี่ใครชีต้านะคะ ก็นอนตรงพื้นนะคะ วิเศษของเราก็นอนพื้นเหมือนกันนะคะ อากาศมันร้อนแม่เกียงเลยไม่อยากปูอะไรให้เขานะคะ ให้เขานอนแต่ว่าที่หัวเขาเนี่ยต้องใช้ผ้ารองหน่อยนะคะ ผ้านุ่มๆอย่างเงี้ยรองให้เขานะคะ เพราะอากาศมันร้อนเลยไม่อยากปูแผ่นอะไรให้เขานะคะ แต่นี่เขานอนมันนี้ก็มี เนี่ย กล้วยไข่ กับตอนนี้ใหม่ๆนะคะ นอนรับแอร์กันเย็นสบายเลย ดูเนี่ย เฉยๆเฉยๆอยู่ในห้องไม่ค่อยร้อนนะคะ ในห้องไม่ค่อยร้อน <laughs> เจ้าหญิงสวยๆของเรานะคะ ดูนั่นน่ะ เอ้ยตอนแรกหลับนะคะพอแม่เข้ามาถ่ายคลิปเขาก็เลยลืมตามองนะคะ เด็กๆสบายดีนะคะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะ เพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายกันเท่านั้นเองนะคะ ข้าวสุกก็นอนตากแอร์สบายเลยนะคะ นี่ข้าวสุก แอร์ มันแก้วนะคะ โอ้ยสบายจังเลยแม่สบายมากเลย อันนี้ผักกาดแล้วก็แม่สมศรีแล้วก็ใบบุญนะคะ อยู่ตรงนั้นนะคะ นอนกัน นอนกันสบายเลย อันนี้ข้าวเหนียวนะคะ สมชายนะคะ นอนกัน ข้าวตังนะคะ ตรงนี้โดนแอร์เย็นสบายก็เลยนอนเบาะได้นะคะ ข้าวตัง น้ำข้าวเนี่ยตรงนี้โดนแอร์นะคะ โดนแอร์เยอะเขาเลยนอนในเบาะได้ไม่ร้อนนะคะ กะหล่ำ แม่ไฟนะคะ นอนกัน <laughs> ช่วงนี้เป็นช่วงเด็กๆพักผ่อนกันนะคะ นี่ลุงปุ้นนอนในห้องน้ำเลยนะลุงปุ้นน่ะ <laughs> ลุงปุ้นชอบมานอนในห้องน้ำนะคะ จะมีลุงปุ้นนะคะ ที่ชอบนอนในห้องน้ำน่ะ แล้วก็มีนี่ขนุนนะคะ มานอนในห้องน้ำ ในห้องน้ำจะเย็นไง จะเย็นมากเลย แล้วก็สามสีนี่มานอนในห้องน้ำ เด็กๆชอบมานอนในห้องน้ำกันเยอะนะคะ ช่วงกลางวันน่ะ ช่วงกลางคืนด้วยก็ชอบมานอนในห้องน้ำกัน อันนี้ก็ อะไรนะข้าวปั้น ข้าวปั้นนะคะ ลุงปุ้นนอนสบายขาสั้นๆ จะตัดขนให้แต่ยังไม่ได้ตัดสักทีหนึ่ง รอได้โอกาสดีๆค่อยตัด <laughs> นี่เด็กน้อย นี่ใครเอ่ยดวงดีนะคะ ดวงดีอยู่ตรงนี้ก็มีพัดลมแล้วก็แอร์ด้านนอกอาจจะเป่ามาถึง แต่ว่าพัดลมมันจะเป่าแอร์เข้ามาอีกทีหนึ่งนะคะ แม่ลูกก็นอนกินนมกัน แก้วตากับลูกเขานะคะ นอนกินนม เด็กๆสบายนอนสบายใจนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็น่าจะอยู่บ้านทรายทองนะคะ นี่เขานึ่งนอนหงายท้องชี้ฟ้าเลยขาชี้ฟ้าเลย สบายเขา กล้วยไข่นะคะ ใหม่ๆ ที่นี่ร้อนมากเลย ที่นู่นร้อนไหมเอ่ย นั่นข้าวกล้องนะคะ แล้วก็มะลินะคะ ที่ FC อยู่กันร้อนไหมเอ่ย อันนี้เฮงๆนะคะ ที่บ้าน FC ทั้งทุกๆท่านร้อนไหมเอ่ย นี่ใครเอ่ย อันนี้หนุ่มน้อยของเรานะคะข้าวเจ้า มานอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นอนจมูกสีชมพูเลย ตรงนี้คือใต้แอร์นะคะ ใต้พัดลมแอร์ตรงนี้จะเย็นๆ อันนี้เครื่องนี้ไม่ได้เปิดนะ เครื่องนี้ไม่ได้เปิด เขาก็ตรงนี้อาจจะเย็นๆนะคะ ก็เลยมานอนตรงนี้สบายเลยนะคะ